เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะจากคิงแตงทีมสะพานใหม่
ค่ะ
วันนี้ปัญหาเรื่องเพื่อนบ้านแต่ขอให้ฟังสองมุมนะเพราะเปิดภาพจากคิงก่อนตอนที่เขาพาคุณกำพลเนี่ยมาร้องเรียนประเด็นคือกำพลบอกกับทางผู้สื่อข่าวบอกเนี่ยตัวเองไปทะเลาะกับข้างบ้านแล้วประเด็นก็คือข้างบ้านของเขาเนี่ยนะครับมีนายเกษมกับนายสมศักดิ์แล้วตัวของคุณกำพลเองเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยไปเตือนข้างบ้านให้ลดเสียงดนตรีหน่อยปรากฏโดนข้างบ้านเอาด้ามจอบตีไหปลาร้าหักหัวมีรอยแตกต้องเย็บหกเข็มและยิ่งไปกว่านั้นเขายังบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะมันมีเรื่องมีราวกับข้างบ้านมาก่อนหน้านี้แล้วและเขาเคยไปแจ้งความในระหว่างที่แจ้งความปรากฏตำรวจบอกโอ้ยคุณข้างบ้านเขาก็มาแจ้งความคุณเหมือนกันนะ
อืม
ทางฝั่งของกำพลก็งงบอกเอ้า ได้ยังไงผมเป็นคนเจ็บเพราะตอนผมไปหาคุณตำรวจคุณตำรวจบอกว่าให้ผมไปรักษาตัวก่อนพอผมกลับมาแจ้งกลายไปว่าข้างบ้านเกษมกับสมศักดิ์คุณผู้ชมฮะชิงแจ้งความก่อนล่าสุดให้ดูทีละมุมเอาวงจรปิดดูก่อนตอนที่มีการตะโกนขอให้เบาเสียงอ่ะจำตัวละครได้แล้วนะกำพลคือคนเจ็บแล้วกำพลก็มีน้องอีกคนหนึ่งชื่อว่าสมเดช นี่นี่นี่อ่ะดูนะฮะมันเป็นช่วงปีใหม่ เดี๋ยวขึ้นผังให้ดูคู่ขนานกันกับคลิปนี้ เปิดผังให้ดูด้วยฮะตัวละครว่าใครเป็นใครจะได้ไม่งงนี่คนเจ็บคือกำพลกับสมเดชเป็นเพื่อนกันบอกไปเตือนสมศักดิ์กับเกษมให้เบาเสียงแล้วก็ปรากฏเกิดเรื่องขึ้นในคลิปนี้จะได้ยินเสียงตะโกนบอกให้เบาและหลังจากนั้นวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะเหมือนกับมีการด่ากันบอกเบาหน่อยเบาหน่อยไม่ต้องเผื่อกูเนี่ยฮะแจ้งตำรวจดังจังเว้ย ตัดช็อตสำคัญเลยหลังจากนั้นเกิดการตีกันเอาให้ดูเต็มจอฮะสองฝั่งเปิดขึ้นมาเต็มจอเห็นตัวละครเห็นชื่อมาแล้วนะ นี่ฮะ กลับไปดูหน่อยมันจะไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นค่ะ แต่ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
เสียงทะเลาะแต่สีเหลืองคือพวกของคนเจ็บ
ใช่
คือสีเหลืองคือพวกคนเจ็บเปิดภาพคนเจ็บขึ้นมาหน่อยวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามทางด้านบอกกำพลไหนมันเกิดอะไรขึ้นตัดภาพไปที่กำพลด้วยครับกำพลก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยไปเตือนและสุดท้ายเนี่ยก็เลยมีเรื่องพอมีเรื่องตัวเองไปแจ้งความสภ.เมืองกำแพงเพชรภาพจากกล้องวงจรปิดตำรวจบอกว่าไม่อยากดูแล้วก็ปวดหัวมาทั้งคืนและทำงานมาเหนื่อยเดี๋ยวค่อยมาดูวันหลังได้ไหมไปรักษาแผลก่อนสุดท้ายพอตัวเองจะไปแจ้งความตำรวจบอกว่าอีกฝั่งแจ้งความเอาไว้แล้ว รวมทั้งเพื่อนบ้านยังขู่ด้วยว่ากูไม่กลัวหรอกกูติดคุกมาก่อนฟังเสียงกำพลฮะ
มาแจ้งความไว้แล้วว่าพวกผมสามคนอะไปไปรุมทำร้ายเขา ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้รุมทำร้ายเขาเลยผมวิ่งเพื่อที่จะไปห้าม แล้วผมบอกว่าผมมีเป็นพยานเป็นกล้องให้ดูตำรวจเขาไม่ยอมดูเขาบอกว่าเขาปวดหัวทำงานทั้งคืน บอกว่า ไม่ไม่เขาไม่ดูแล้วเขาบอกว่าวันที่เขาจะเรียกมาไต่สวนเดี๋ยวเขามีหลักฐานแล้วค่อยมาให้เขาดูทีหลังแล้วก็เลยมาร้องเรียนกับ พี่จ่ากิ่งเนี่ยครับเพื่อขอความเป็นธรรม
พี่โทษนะไอตอนที่เกิดเหตุอะเขาใช้อาวุธเป็นอะไรบ้าง
ที่ว่าตีเราชื่ออะไร
เป็นด้ามเป็นด้ามจอบ ยาวๆมีชื่อนายเกษมกับ นายเกษมนี้ผมไม่รู้จักเพิ่งเห็นหน้าวันนั้นวันแรก
เออ
แต่คนชื่อศักดิ์นี้เห็นรู้แล้วก็รู้จัก
ใช้อะไรตีครับ
ใช้ด้ามจอบสองอัน
เขาตีเรากี่ครั้งพี่
คลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมันจะมีภาพตอนที่คนเจ็บโดนตีหัวแล้วเดี๋ยวเปิดภาพขึ้นมาหน่อยนะฮะวงจรปิดคือต้องบอกว่าตัวของฝั่งกำพลเองเนี่ยเขาก็สังสรรค์ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
เขาเปิดคาราโอเกะเลยค่ะในคลิปเนี่ยเขาจัดงานเสียงดัง
นี่ แล้วข้างบ้านก็มาเตือนเขา
ให้เบาๆหน่อย
เขาก็บอกว่าได้เดี๋ยวก็จะเบาให้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นสุดท้ายเขาบอกว่าโดนทางฝั่งของ
เออ สมศักดิ์
สมศักดิ์กับเกษม
ค่ะ
มาทำร้ายเขา
ใช่
ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะเพื่อความเป็นธรรมทีมข่าวของเราเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้เราเห็นสภาพแล้วแขนเขินหักหัวแตกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
เราไปที่ทางด้านของกำแพงเพชรบ้าง ไปที่คุณสมศักดิ์หน่อยเพราะเป็นคู่กรณีกับกำพล
อืม
เปิดภาพสมศักดิ์และเปิดภาพกำพลขึ้นมาชนกันเลยฮะวันนี้ทันทีที่เราไปเจอสมศักดิ์เราก็ถามคุณสมศักดิ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นปรากฏคุณสมศักดิ์กำลังเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุกลุ่มกำพลต่างหากครับเดินบุกเข้ามาแล้วถือมีดตะขอเข้ามาจะมาทำร้ายน้องเขยผม อันนี้ข้อมูลมันจะคนละอย่างแล้ว
เออ
เมื่อกี้กำพลบอกพวกเราแค่ตะโกนถูกไหมให้มันเบาหน่อยปรากฏว่าทางฝั่งคู่กรณีบอกไม่ใช่ถือมีดมาเลยแล้วก็มาทำร้ายน้องเขยผมหลังจากนั้นต่อยน้องเขยผมด้วยผมก็เลยออกไปช่วยมันก็เลยชุลมุนส่วนคลิปอ่ะเปิดคลิปฮะคลิปที่เห็นเนี่ยอยากจะท้าทายฝั่งกำพลเหมือนกันถ้าอ้างว่าพวกผมรุมทำไมคลิปคุณเปิดแต่เห็นฝั่งพวกคุณทำไมไม่เปิดข้อเท็จจริงทั้งหมดให้สังคมได้เห็นและผมอยากจะบอกด้วยนะสังคมไทยช่วยดูข่าวนี้หน่อยเห็นจอโปรเจคเตอร์ไหม
อืม ค่ะ อืม อืม
คือเขาบอกว่าคุณน่ะจะฉลองปีใหม่ก็จริงแต่คุณติดตั้งจอโปรเจคเตอร์แล้วเสียงดังมาก
เออ
แล้วเหตุการณ์มันรบกวนชาวบ้านทั้งซอยขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เรื่องที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเอาด้ามจอบตีก็ไม่เป็นความจริงทางด้านของคุณสมศักดิ์บอกผมใช้ไม้ป้องกันตัวเพราะพวกคุณบุกมาที่บ้านผม
ค่ะ
และ ที่ทางฝั่งกำพลไปอ้างออกสื่อกระจาคิงบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายแม่กำพลเนี่ยอยู่บ้านไม่ได้เพราะหวาดกลัวแม่กำพลต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นก็ไม่เป็นความจริง
อืม
แม่กำพลคนเจ็บป่วยเป็นเบาหวานแล้วน็อกเพราะกินเหล้าไอ้ที่อยู่ไม่ได้เพราะต้องไปรักษาตัวกำพลมันเอาไปเลี้ยงดูที่กรุงเทพ พูดความจริง
อืม
กลุ่มพวกผมต่างหากคือผู้เสียหายเพราะผมไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ไอ้คนเจ็บเนี่ยที่เอาไปร้องจากคิงเนี่ยมันเปิดเพลง สามสี่ วันติด
อืม
บอกให้มันเบาเนี่ยวันนั้นเพราะดังมาแล้วหลายวัน โอ้โหคดีพลิกฮะคนละเรื่องเลยพ่อกำพลเอ้ยไหนต้องฟังอีกฝั่งว่างนะสมศักดิ์เขาสวนคืนฮะ
ค่ะ
คนอ่ะไอ้น้องเขยมาบอกว่า ให้เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยแค่นั้นเอง มันถามว่าน้องเขยเป็นนักเลงไงวิ่งเข้ามาใส่เลย
อืม อืม
มันวิ่งเข้ามาสามคนเลย ของเขาเอาไม้เมยเต็มหมดมีดขอเขายังถือมาเลยครับมีดขอออกมาเลยไอ้น้องชายมันน่ะ
อืม
ไอ้สุรพงษ์น่ะถือมีดขอเลยครับแล้วคลิปดูคลิปดูแล้ววิ่งเห็นเลยวิ่งถือมีดขอออกมาเลยครับ
อีฝั่งนู้นเขาอ้างว่าเอาจอบไปตีเขาล็อก
โอ้โหไม่มีจอบเลยครับ จอบไม่ได้ตีเลยจะจอบอะถือถือตรงนี้
เออ
ยืนตรงนี้เพราะว่าไม่ได้ไปตีเลยจอบมันถือมีดขอมาแล้วป้องกันตัวก็ดูไว้ก่อนมีดขอต้องถ้าวิ่งเข้ามาถึงบ้านเราวันนี้แล้วเราก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนครับ
เออ ป้องกันตัวไว้ก่อน
ครับเนี่ยจอบเล่มนี้นะครับยังถือตรงนี้วางตรงนี้เนี่ยจอบยังอยู่อย่างนี้เลยครับเนี่ยทำงานก่อสร้างอยู่นะ
อืม อืม อ
ผมืไม่ได้ไปไปใกล้เขาเลยดูกล้องมันก็รู้ครับพี่ลองลองดูกล้องดูก็รู้ครับว่ากล้องมันมีกล้องอยู่อ่ะมันหมุนมันหมดแหละอันเนี้ยนะ
ม อีอีฝั่งนั้นก็คือเข้ามาเขตบ้านเรา
เข้ามาเขตบ้านเราครับ
คุณผู้ชมครับและถ้าดูจริงๆขวามือคือพวกคนเจ็บที่อ้างว่าโดนข้างบ้านรังแกข้างบ้านก็เลยโต้กลับเดี๋ยวขวามือเปลี่ยนภาพหน่อยที่พวกคนเจ็บตอนที่ถือไม้อะ มีใช่ไหม
อืม
นี่ภาพนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ไหนขึ้นจอมอนิเตอร์ผมด้วยเวลาเปิดภาพ insert ขอดูจอมอนิเตอร์ผมหน่อยนี่ อ๋อนี่ไงนี่ไง
อืม ค่ะ
ส่วนทางฝั่งของพี่สมศักดิ์คนข้างบ้านแฉกลับแล้วบอกคุณกินเหล้า สามสี่ วันติดอ่ะทำไมไม่พูดความจริงอ่ะ
อืม
คลิปคุณนะทำไมไม่พูดว่าพวกคุณบุกมาหาผมเห็นไหมฮะล่าสุดเนี่ยวันนี้คุณทวายคุณทวายเนี่ยก็เป็นชาวบ้านใกล้เคียงบอกเหมือนกันว่ากำพลและเพื่อนเห็นบอกว่าส่วนใหญ่เขาจะกลับมาที่บ้านที่กำแพงเพชร
ค่ะ
วันหยุดยาวแล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นพวกตนเองอยู่ใกล้ก็ทนไม่ได้เหมือนกันเพราะกำพลเนี่ยมีปัญหากับคนไปทั่วและยังไงต่อ
แต่บ้านอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ส่วนใหญ่เวลากินเหล้ากันกำพลมักจะมีปัญหากับคือสมศักดิ์ด้วยกันกินเหล้าเมาทีไรมีปากเสียงด้วยกันทุกครั้งนะคะ
เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่ากำพลกับสมศักดิ์เนี่ยเขามีปัญหากันเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็อยากจะบอกว่ากำพลเนี่ยนะฮะมักยกลำโพงมาเปิดเสียงดังไม่เกรงใจเพื่อนบ้านเอาล่ะสิฮะสวยแล้วคนร้องกลายจะเป็นจำเลยซะแล้วไหนลองฟังเสียงชาวบ้านหน่อยสิ
ส่วนมากก็จะมาวันหยุดอะ
อืม
เป็นวันเสาร์อาทิตย์
อืมอืม
จะเอาแม่มาบางทีเขารับแม่ไปแล้วตอนเนี้ย
อืม
แม่ไปอยู่เขาแล้ว แต่เขามาก็เปิดแต่เพลงอย่างเดียว
อืม อืม
ไม่ได้สนใจใคร
อืม
ข้างบงข้างบ้านนี่เขาไม่มองไม่เห็น
อืมคือมองว่าเป็นการรบกวนเหรอฮะ
ครับ
อืม
ผมเองเคยผมอยู่ไกลผมก็ทนไม่ได้
อืม
อันนี้ผมอยู่ไกลหน่อยมันก็รำคาญเหมือนกันแต่ไม่รู้จะทำไง
อืมก็คือมาถึงก็เปิดเพลงเสียงดัง
ครับก็ส่วน
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวจ่าคิงก็ต้องลองพิจารณาสักนิดนึงนะฮะก็เข้าใจแหละว่าบาดเจ็บแล้วก็คงจะกลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราวเพราะเดี๋ยววันหยุดก็ต้องกลับไปกำแพงเพชรอีกแต่วันนี้ก็ต้องบอกกำตามตรงกำพลความจริงเป็นยังไงต้องพูดให้หมดด้วยนะเราต้องฟังความสองข้างกลายไปว่าคนในพื้นที่กลับรู้สึกว่ากำพลเสียงดังถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ ใช่
และไปบุกหาทางฝั่งของคนที่เขาเอาไม้ตีก่อนอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปพิสูจน์กันในศาลตอนนี้ยังไม่มีใครผิดจนกว่าศาลจะตัดสิน